มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะ พวกเรา Around The Dale ใส่หน้ากากกันมาเลยนะคะทำไมคะทำไมต้องใส่หน้ากากด้วย
อะไร ดี ฝุ่นละออง
ใช่แล้วคลิปนี้เราสองคนเนี่ยจะมาทำวิธีการเอาตัวรอดจากค่าฝุ่นละอองเกินมาตรฐานนะคะ และมนุษย์ภูมิแพ้อย่างพวกเราก็ได้รับผลกระทบหนักๆเลย
ไม่จำดาวหรอ
ใช่ส่วนแม่ฝนก็นี่นะคะ แพ้ผื่นขึ้นเต็มหน้าเลยนะ เราก็เลยหาเทคนิคมาที่จะป้องกันแล้วก็ดูแลตัวเองในระหว่างที่ค่าฝุ่นมันยังไม่จางเนี่ย ไปดูเทคนิคกันเลยไหมคะ
ไปกินแล้ว การป้องกันตัวเองอย่างแรกเลยนะครับ
ต้องใส่อะไรครับ
หน้ากากครับ
แต่หน้ากากทั่วไปได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ครับ
ต้องใส่หน้ากาก N95 นะคะ ใช่ แต่ว่าตอนนี้หน้ากากขาดตลาดมากเลย แล้วถ้าหาหน้ากากไม่ได้ต้องทำยังไงครับ
ก็หน้ากากธรรมดา
แล้ว
เอาทิชชู่ดอกเอาไว้2 ชั้น
ไหนทำให้ดูหน่อยสิ
เพื่อมันชิ้นใหญ่
แล้วก็พับครึ่งเลยครับ
พับครึ่ง
เนี่ยแล้วก็สวมสิ
ร้อยชั้นแน่นอนมันเป็นร้อยชั้นแล้ว
<laughs>
วิธีที่3
สอง
เอาวิธีที่2ล้างจมูก
ล้างจมูกด้วยน้ำเกลือนะคะ วิธีล้างจมูกนะคะ ก็เอียงหัวก้มหน้า บีบข้างในข้างนึงเอาขี้มูกย้อยเลย <laughs> ถ้าเราล้างจมูกเราจะเห็นว่าจะมีเศษฝุ่นอะไรออกมาเต็มเลยเมื่อเช้าน้องเดียวล้างจมูกเลือดกำเดาไหลด้วย
มีเลือดออกมาเต็มเลยดูเลือดติดอ่างเลย
ไหนแม่ขอล้างบ้าง
วิธีที่3นะครับ
ก่อนที่จะใส่เสื้อผ้าต้องทำไม
กิ้งฝุ่นครับ
นี่อันนี้ทุกคนควรมีติดในช่วงนี้นะคะ เราจะช่วยเราได้เยอะเลยนะซักเสื้อผ้ามาเสร็จก็เอามากิ้งกิ้งกิ้งก่อนจะใส่ก็กิ้ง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 เนาะไหนกิ้งให้แม่แม่บ้างได้ไหมอะกิ้งให้แม่แม่หน่อย โอ้โห ไม่ต้องกิ้งกล้องกล้องไม่ต้องหรือกล้องไม่ต้อง
วิธีที่4ต้องดูแลเสื้อผ้า
เอาหรอดูแลยังไงอะ เวลาเอาผ้าไปซักเดี๋ยวครับเวลาเอาผ้าไปซักเนี่ยเราต้องใส่อะไรบ้าง
เอาไปซัก ใส่ผงซักฟอกแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่ม
ใช่แต่ว่าช่วงที่ฝุ่นหนาจัดขนาดเนี้ยใส่แค่ผงซักฟอกอย่างเดียวไม่ต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มเพราะว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยมันมีตัวช่วยที่จะดูดซับฝุ่นเอาไว้เยอะกว่าเดิม
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเกิดใครกลัวผ้าไม่หอมนะก็สามารถใช้อันที่มันเป็นเม็ดน้ำหอมได้นะคะ
ถ้
ฮะ
วิธีที่ห้าลืม พกยาแก้แพ้ติดเผื่อเอาไว้ด้วยนะ
แล้วเดลต้องกินยาแก้แพ้ไหมคะ
ต้อง
แล้วถ้าไม่กินจะเป็นยังไงอ่ะ
จามไอ
คันหน้าคันตาใช่ไหม
ใช่
ส่วนยาแก้แพ้นะ ก็ใครจะพกติดอะไรเอาไว้ก็ต้องไปซื้อที่ร้านขายยานะคะจ๋าคุณหมอหรือว่าเภสัชก่อนด้วยนะ สุดท้ายก็ฝากทุกคนนะคะ ไม่ว่าเราจะต้องเผชิญกับฝุ่นเผชิญกับอะไรอยู่ก็ตามนะ ขอให้ทุกคนสู้ๆแล้วก็ป้องกันดูแลตัวเองกันด้วยนะ สุขภาพของเราเนี่ยไม่มีใครดูแลเราก็ต้องดูแลตัวเองนะ รักทุกคนแล้วก็เป็นห่วงทุกคนมากๆนะคะ ส่วนใครมีอาการเป็นอะไรยังไงตอนนี้เจอฝุ่นแล้วเป็นยังไงเนี่ยอยากอัปเดตให้กันฟังก็คอมเมนต์เข้ามานะ เดี๋ยวเราจะรออ่านนะ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ถึงโรงเรียนแล้วใส่หน้ากากดีๆก่อน เห็นไหมคุณครูเพื่อนๆก็ใส่หน้ากากกันนะน่าลูก
ไหนคุณ
ดูสิใช่ไหม สัญญากันก่อนไม่ถอดหน้ากากนะคนดี ใครไม่ดูแลเราเราต้องดูแลตัวเองป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับ สัญญานะ ใส่ดีๆ
ได้ไปส่ง
โอเคไปส่ง